สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีสิงห์ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นการทำนายหรือว่าวิเคราะห์ดวงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าตุลาคมนะคะก่อนพระราหูย้ายนะคะ ก็จะมีดวงดาวตามคลิปนี้ ในวิดีโอนี้ผูกดวงวันที่สิบห้าตุลาคมก่อนดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีตุลจะเห็นว่าดาวพุธยังอยู่ในราศีกันอยู่นะคะพอเที่ยง สิบสาม นาทีถึงจะย้ายออกนะคะ คนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมีดาวศุกร์กุมลักษณ์เป็นช่วงที่เหมือนกับมีความสุขมีความ รื่นเริงใจนะคะ แล้วก็มีคนมากหน้าหลายตาเนี่ยแวะเวียนเข้ามา หาเราอะได้เยอะ ก็คือเพื่อนฝูงมิตรสหายเนี่ย มันช่วงที่เราได้เจอเพื่อนเยอะก็เป็นไปได้นะคะ แต่ขณะเดียวกันก็อาจจะเกิดปัญหาได้ด้วยนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นต้องระมัดระวัง การ เขาเรียกว่าการปฏิสัมพันธ์การปฏิสันถานนะคะ กับคนอื่นให้ด้วยนะคะว่าระมัดระวังอาจจะเกิดปัญหากันได้ แล้วมองดูแล้วเนี่ย การงานของคุณน่ะ ก็จะเยอะด้วยเช่นกัน แล้วก็งานที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คืองาน ไม่ได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องลองดู อาจจะมีความติดขัดได้ด้วยเช่นกันนะคะ คนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะคะ เป็นช่วงที่การเงินนี้ค่อนข้างดีค่อนข้างเข้มแข็งตัวเราเนี่ย มีช่องทางในการหาเงินได้ดี นะคะแล้ว เก็บเงินได้ดีด้วยนะคะ การใช้จ่ายอะไรก็เริ่มลดลงแล้วนะคะแล้วก็เป็นลักษณะที่ว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีในการหาเงินหาทอง ได้โอเคเลยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยนะคะสิ่งที่มองเห็น คนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะคะ จะเป็นจะ เข้ากฎเกณฑ์ที่ว่าเป็นช่วงที่เราเนี่ยนะคะก็อาจจะ เหมือนกับ สนใจนะคะหรือโฟกัส นะคะในสิ่งที่ ทำแล้วเกิดรายได้นะคะ ในการหาเงินในการทำอะไรที่เกิดผลสำเร็จเล็งเป้าเล็งผล ในณตรงจุดนั้นเยอะหน่อยนะคะ และคุณก็จะมีหัวคิดในการพัฒนาปรับเปลี่ยนงานตลอดนะคะอาจจะคิดอยากจะเปลี่ยนแปลงงานได้ด้วยนะคะ แล้ว ปัญหาต่างๆนะคะ ที่อาจจะส่งผลวุ่นวายเกี่ยวกับคุณก็คืออาจจะอยู่ปัญหาในบ้านได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้น คนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะคะจะต้องดูแลความสัมพันธ์เกี่ยวกับในครอบครัวให้โฟกัสที่ครอบครัวให้มากหน่อยนะคะพยายามอย่าให้เกิดปัญหานะคะ ไม่ว่าจะในครอบครัวจะเป็นใครก็ตามหรือกับแฟนคู่ครองคนรัก ก็ต้องระวังด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่ามีดาวเสาร์เข้าไปเล็งลักเนี่ยดาวเสาร์อยู่ในเรือนปัตตนิ แล้วเดือนนี้เนี่ยนะคะก็มีดาวศุกร์เล็งด้วย มันก็จะเกิดปัญหาเน้นๆเรื่องความรักเลยนะคะ แล้วส่งผลมาถึงงานด้วยนะคะเพราะว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้น งานบางทีเกิดปัญหาแล้วสะดุดแล้วก็ไปกระเทือนถึงครอบครัว ความรัก ของเราได้ด้วยนะคะหรือความรักของเราเกิดปัญหามีความไม่เข้าอกเข้าใจกันเครียดตึงบึ้งตึงต่อกันแล้วส่งกระทบมาถึงการงานอันนี้ก็เป็นไปได้ทั้งสองด้านนะคะ ส่วนที่มองเห็น เจ็ด แปด เก้า เก้า สิบ สิบเอ็ดช่วงนี้คุณก็จะเป็นช่วงที่มีซิกเซนส์ที่ดีแล้วก็เป็นช่วงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรนะคะเพราะฉะนั้นเหมาะกับการขอพรอาจจะได้ลาภผลได้ ได้ของเป็นพระอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือคุณเป็นช่วงที่คุณก็เข้าหาพระได้ดีนะคะถ้าจะไหว้พระสวดมนต์หรือขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ควรทำนะคะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์ ส่วนเรื่องการงานนี้มีโอกาสที่จะพัฒนา มีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีสิงห์ก็มีความอดทน นะคะหน่อยนะคะแล้วการงานของคุณก็อาจจะเด่นชัดและก็จะดี มากยิ่งขึ้นนะคะถ้าดาวราหูเริ่มย้ายออกก็จะเห็นผลได้ดีด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ดาวเจ้าเรือนราหูดาวเจ้าเรือนปัตตานีคือดาวพระราหูเนี่ยนะคะโคจรเข้าร่วมกับดาวเจ้าเรือนมรณะอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยนะคะ แล้วดาวเจ้าเรือนสุภะอยู่ในเรือนสหัชชะเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นปัญหาเนี่ยมันก็จะกระทบกระเทือน ไปถึงกับวงสังคมของเราได้ด้วยนะคะไม่ไม่ว่าจะเราจะทำงานรูปแบบไหนเนี่ย ดูแล้วทั้งงานก็มีปัญหาแฝงนะคะ มีปัญหาแฝงแล้วก็ส่งผลกระทบ ถึงตัวเรา ถึงในครอบครัวเราได้ด้วย นะคะแล้วก็วิธีแก้เหรอคะ เรารู้เท่าทันดวงดาวแล้วเราก็พยายามประคับประคอง งานของเราให้ดี อันไหนปัญหามาก็แก้ไป อะไรที่ไม่ดีมาก็พยายามขจัดออก นะคะ แก้ไปทีละขั้น ไม่ต้องไปกังวลแล้วมันก็จะดีอะนะคะถ้าเราไปคิดแต่จะโอ้ ท้อถอยมีปัญหาเข้ามาอีกละเบื่อเบื่อเบื่ออย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะ พอดูโดยรวมแล้วเนี่ยนะคะ คนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะคะ ก็ถือว่า เจ้าชะตาเนี่ย ก็ เป็นคนอดทนนะคะ แล้วก็ทำอะไร ด้วยความ เขาเรียกว่าด้วยความสง่างามอยู่แล้วนะคะ ตั้งใจทำอะไรก็ทำอย่างเต็มที่ เต็มสตรีมนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้พลังชีวิตก็ดีด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ดี และอยู่ในตำแหน่งที่ดี ตำแหน่งเงินทอง เพราะฉะนั้นเงินทองก็มองแล้วไม่ได้ขาดนะคะ ไม่ขาดเงินทองค่อนข้างที่จะดี มีแค่ปัญหาเนี่ยมันอาจจะทำให้เราปั่นป่วนหน่อย เกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ มันก็จะปั่นป่วนบ้างแค่นั้นเอง ส่วนเรื่องความสัมพันธ์นี้อ๋อ อย่าเพิ่งไปโฟกัสมากมาย แต่ว่าถ้าจะโฟกัสให้โฟกัสเรื่องความรู้สึกให้ให้ระวัง พยายาม พูดจาหรือพยายามรักษาความสัมพันธ์ให้อยู่แบบเรียบๆแบบปกตินะคะ เพราะว่ามันจะมีความตึงเครียดกันง่าย พอดาวศุกร์ก็กุมรักเราอยู่แต่เล็งดาวเสาร์เนี่ย มันก็คือตัวเราโดนเต็มๆนะคะ ถ้ามีอะไรอ่ะ เพราะฉะนั้นอย่าไปเครียดมาก แต่ก็แต่ก็อย่าไปเหมือนกับไปกระทบ แฟนเรามากนะคะ เพราะว่ามันก็จะเกิดปัญหาได้ อันนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดเป็นข้อเตือนสติ อย่างไรก็ดีก็หวังว่าจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ อย่าลืมสร้างกุศลในการไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนากัน แล้วอุปสรรคในชีวิตของท่านก็จะลดน้อยลงนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ